สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกันเป็นประจำกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ฮะเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมครับ วันนี้จะมาเอาใจคุณผู้ชมที่ใช้โทรศัพท์มือถือในระบบ True ครับผม ซึ่งอาจจะเป็นระบบเติมเงินหรือรายเดือนก็ได้ครับ ให้คุณผู้ชมมาใช้อินเทอร์เน็ตฟรี หรือว่าจะใช้โทรฟรีทั้งวันก็ได้ครับ อันดับแรกฮะให้คุณผู้ชมที่ใช้โทรศัพท์มือถือระบบ True ครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า True id ตรงนี้มา แล้วมาให้เรียบร้อยแล้วทำการล็อกอินก่อนเลยครับ เมื่อทำการโหลดและล็อกอินเรียบร้อยในการใช้เบอร์โทรศัพท์มือถือของคุณผู้ชมครับ เราเข้ามาดูในส่วนของหน้าแรก ซึ่งการเข้ามาหน้าแรกเนี่ยบางทีมันจะขึ้น pop-up ของโปรโมชั่นพิเศษนี้ขึ้นมาเลย แต่หากไม่ขึ้นมาครับ ให้คุณผู้ชมฮะรอแป๊บหนึ่งครับ และเลื่อนขึ้นมาดูอ่าไม่ต้องเลื่อนฮะอยู่ตรงหน้าแรกเนี่ยแหละครับผม ปัดไปเรื่อยๆฮะปัดไปเรื่อยๆครับ จนกระทั่ง จนกระทั่งมาสิจ้านี่ฮะถึงฮาโลวีนตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะในส่วนของฮาโลวีนนะฮะคุณผู้ชมสามารถใช้ True Point ครับแลกรับเลือกได้เลยครับว่าจะเอาโทรฟรีในเครือข่ายนาน หนึ่ง วันครับ หรือจะเอาเน็ตหนึ่งกิกหนึ่งวันก็ได้ โดยการเลือกแบบนี้ครับสำหรับตรงนี้ฮะเป็นอินเทอร์เน็ตหนึ่งกิกะไบต์นาน หนึ่ง วันครับ ในส่วนอันนี้เป็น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 อ่าโทรฟรีในเครือข่ายไม่อั้นนาน หนึ่ง วันครับ ซึ่งคุณผู้ชมเลือกได้เลยนะฮะ แต่อันดับแรกคุณผู้ชมต้องเช็คก่อนว่าเรามี True Point อยู่หรือเปล่าฮะหากคุณผู้ชมดูสังเกตบ่อยๆ ใช้บ่อยๆ ต้องมี True Point อยู่แน่นอนเลยครับ แล้วมามาตรงนี้ฮะเราจะลองดูอ่ะเรื่องโทรฟรีใน True Point นี้แล้วกันเนาะเราแตะเข้าไปเลยครับคุณผู้ชมฮะเขาจะบอกรายละเอียดฮะว่าผมเนี่ยมี True Point อยู่ สามสิบเก้า ครับ แล้วตอนนี้เราต้องใช้ หนึ่ง True Point ครับ ก็คือ หนึ่ง คะแนน True Point นั่นเอง แล้วก็บอกรายละเอียดนะครับว่าผมอะสามารถโทรหาใครก็ได้ฮะในเครือข่าย True เนี่ยหนึ่ง True Point แลกโทรฟรีในเครือข่ายไม่อั้นหนึ่งวัน ระบบรายเดือน หรือเติมเงินก็ได้ครับผมแล้วก็บอกรายละเอียดตามนี้ฮะคุณผู้ชมก็อ่านเอาละกันผมขี้เกียจฮะหากคุณผู้ชมอ่านเรียบร้อยแล้วก็กดตรงนี้ได้เลยครับแลก True Point ตรงนี้ฮะเมื่อกดแลก True Point เข้าไปครับรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะโอเคเขาจะมีรหัสตัวนี้ขึ้นมาฮะคุณผู้ชมก็คัดลอกนะครับ กดคำว่าคัดลอกรหัสตรงนี้ไปเลยครับเนี่ยฮะคัดลอกรหัสตัวนี้ที่เราจะต้องใช้นะครับ คัดลอกรหัสครับ กดคัดลอกรหัสเรียบร้อยครับผมจากนั้นฮะระบบนะครับจะทำการส่งข้อความยืนยันไปทาง เอส เอ็ม เอส และอีเมลครับคุณผู้ชมครับ ตรงนี้ฮะเราคัดลอกรหัสและกดคำว่าปิดได้เลยครับผมปิดป๊าบเข้าไปฮะคุณผู้ชมครับ จากนั้นรอแป๊บหนึ่งจ้าหลังจากเรากดไอ้ตัวคัดลอกข้อความนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะก็จะมี เอส เอ็ม เอส เข้ามาในระบบของเราครับนี่ฮะเข้ามา สอง อันนี้เลยครับ อันแรกที่เราทำเมื่อตอนแรกนะครับเขาก็บอกนะฮะว่าให้รอรับการยืนยันการใช้งานครับนี่ฮะสิทธิการ รับนะฮะออกมาอันเดียวอยู่ครับ ระบบกำลังทำรายการกรุณารอ เอส เอ็ม เอส ยืนยันครับ จากนั้นก็มาฮะเจ้าตัวแพ็กเกจหนึ่งกิกะไบต์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณผู้ชมฮะมาก่อนโทรฟรีด้วยครับ สมัครที่หลังฮะสามารถเริ่มใช้งานได้นะครับ โทรฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เริ่มใช้งานได้ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ถึงวันเอ่อถึงวันที่หนึ่งครับเขาบอกเวลาไว้ให้เรียบร้อยเลยฮะเพียงแค่นี้ครับ คุณผู้ชมก็จะพร้อมที่ โทรฟรีหรือใช้งานอินเทอร์เน็ตฟรีได้เลยครับ ตามที่เขาแจ้งมาตรงนี้ฮะ แค่ทำตามที่เท็ดดี้บอกและรอ เอส เอ็ม เอส ยืนยันจาก True เข้ามาเท่านั้นครับ จะโทรฟรีหรือจะใช้เน็ตฟรีก็เลือกเอาตามสบายได้เลยครับ และสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel ครับ สวัสดีครับ